สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาย้ายต้นกล้า แล้วก็มาดูดินในถาดหลุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ การย้ายต้นกล้า การย้ายต้นกล้าย้ายขนาดไหนเวลาไหน เดี๋ยวจะมาคุยกันนะคะ ก่อนอื่นนะ ป้ากิ๊กจะขอบอกเบอร์โทรศัพท์ของป้ากิ๊กก่อน เปลี่ยนจากการบอกตอนท้ายๆ เดี๋ยวท้ายๆก็จะบอกอีก คือน้องๆนะคะ บางคนดูคลิปไม่จบ ป้ากิ๊กชอบไปบอกเอาเบอร์โทรศัพท์ นะคะ แล้วก็ไลน์ของป้ากิ๊กช่วงท้าย ทำให้น้องๆที่ดูคลิปไม่จบ ชอบถามในคอมเมนต์ คอมเมนต์มาที่ช่องป้ากิ๊กทำสวน เวลาป้ากิ๊กตอบก็จะไปเจอบ่อยมากๆ ไม่ทราบว่าจะติดต่อป้าป้ากิ๊กได้ทางไหน เอ๊ะ ป้ากิ๊กก็บอกทุกวันเนาะ ป้ากิ๊กมีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ ป้ากิ๊กมีไลน์ไหมคะ ป้ากิ๊กก็งงแล้วก็แปลกใจ ก็เลยมาคุยกับคุณลุง คุณลุงก็บอกว่างั้นก็บอกหัวคลิปก็แล้วกัน น้องเขาคงจะดูคลิปไม่จบ แล้วก็เลย ไม่รู้จักเบอร์โทรศัพท์ของป้ากิ๊กนะคะ โอเคนะ เบอร์โทรศัพท์ของป้ากิ๊กก็คือ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ไลน์ของป้ากิ๊ก ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กก็พิมพ์ติดกันไปเลย ยุพาลัย Y U P A L A I ยุพาลัย แล้วก็พิมพ์ติดกันไปอีก สองสี่เก้าเก้า นะคะ รวดเดียวเลย แต่เดี๋ยวนี้มีคนเขาเข้าไลน์เก่งมากนะคะ วันหนึ่งเยอะเลยล่ะ ติดต่อ อันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ติดต่อมาซื้อปุ๋ยซื้อสินค้าทั้งวันเลยค่ะ ถ้าช้านิดช้าหน่อยก็รอนะคะ เพราะว่าป้ากิ๊กแพ็คคนเดียว นะ โอเคเนาะ ทีนี้ก็มาดูกันค่ะ ป้ากิ๊กอยากจะแนะนำว่าผักที่มีอายุสั้นนะคะ ควรจะย้ายต้นกล้าลงถาดหลุมให้เร็วที่สุด เพราะว่ารากเขาจะยาว นะ ผักอายุสั้นๆ ตระกูลผักกาด คะน้าสารพัดนะคะ แต่ถ้าเป็นพริกเป็นมะเขือช้าได้ เพราะว่าอายุเขายืนเนาะ พริกเป็นปีก็มีมะเขือนี่เป็นปีสองปี เพราะฉะนั้น ย้ายช้าๆก็ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ย มะเขือกินใบยังเหลือเป็นกระจุกเลย ปล่อยไว้ก็ได้นะคะ ต้นโตเท่าไหร่ก็ยังย้ายได้ เดี๋ยวจะให้ดูที่ มีป้ากิ๊กย้ายออกมาก่อนละ มะเขือกินใบค่ะ ย้ายออกมาก่อน ป้ากิ๊กว่าไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ อยู่ในนี้ยังใบใหญ่กว่า เพราะว่าเขาไม่ชะงัก ออกมาในนี้เขาชะงักการเจริญเติบโตเขาก็จะใบใบเล็กกว่า ช้ากว่า นะ ทีนี้มาดูผักอะไรที่เราจะย้ายให้เร็วๆก็คือ ประเภทนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นชุน ชุนฉายนะ ผักกาดต้นใหญ่ๆ ออกรสขมนิดๆ แต่อร่อยค่ะ เอาไปต้มจับฉ่ายอร่อยมาก อันนี้เป็นคะน้าฮ่องกง ก็ย้ายได้แล้ว นะโตเร็วมากเลยค่ะ แค่ สามสี่ วัน ส่วนในนี้ อันนี้สองคืนค่ะ โผล่มาประมาณนี้ เมื่อวานนี้โผล่นิดเดียว อันนี้เขียวปลี อันนี้ฮ่องเต้ กิ๊กทำกากบาทไว้เนี่ยสี่ สี่ส่วนนะคะ ขีดไขว้กันไว้ กากบาทเป็นเครื่องหมายบวก สี่ส่วนก็คือโรยเมล็ดแต่ละอย่างด้านละช่องละช่อง อันนี้พวกมะเขือนี่พริกมะเขือนี่ก็จะช้าหน่อย อันนี้มะเขือเทศพันธุ์เล็กๆนะคะ อันนี้ก็ย้ายได้แล้วค่ะ โผล่มาประมาณเนี้ย รากจะได้ไม่ยาวเนาะ เราไม่ได้ปลูกเยอะถาดหลุมอาจจะใช้ใบเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เข้าไปหลายๆอย่าง นะ เพราะอันนี้บ้าง อันนี้บ้าง อันนี้บ้าง เราก็เอามารวมไว้ด้วยกันนี่แหละ ไว้คนละมุมคนละมุมกัน ถ้าปลูกบ่อยๆ เราก็จะรู้พอโตขึ้นมานิดนึงใบออกมาเรารู้แล้วว่า อันนี้เป็นผักอะไร อันนี้เป็นผักอะไรนะคะ แต่ถ้าใครจำไม่ได้มือใหม่หัดปลูกแล้วก็เขียน เขียนแล้วก็เอาไปเสียบไว้นะคะ ว่าอะไรเป็นอะไร ทีนี้ดินป้ากิ๊กอยากจะแนะนำว่าให้เอาดินที่เคยบอกอันนี้นะคะ ขุยมะพร้าวสองส่วน ปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งส่วน แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาดินที่เพาะปลูกทั่วๆไปที่เคยบอกไว้สี่ส่วน แต่ว่าสูตรนี้จะโตเร็วคือไม่ต้องมากังวลเรื่องปุ๋ยจะเค็มจะอะไรนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้เขาไม่มีการว่าจะเค็ม นะ ใส่เยอะได้ แล้วก็เป็นธาตุอาหารให้เขาเลี้ยงได้นานๆเท่าที่เราต้องการ แต่ตระกูลผักกาดนะคะ อย่าไปเลี้ยงนานเกินไปนะ เอาแค่มีใบจริงสองใบเราก็ย้ายปลูกใส่ถุงใส่กระถางนะคะ เราก็จะมาคลุกกัน ขุยมะพร้าวป้ากิ๊กแช่น้ำไว้ละ น่าจะสักสองวันสามวันแล้วไม่มีเวลาเอาออก เพิ่งจะไปบีบออกมาค่ะ เนี่ยไปล้างออกมา อันนี้ก็ เนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ขุยมะพร้าวสองส่วน ปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งส่วน แค่นี้ผักก็งามแล้วค่ะ คือป้ากิ๊กก็สงสัย เอฟ ซี หลายคนบอกว่าเพราะต้นกล้าไม่โตเลยป้ากิ๊กแคระแกรนมาก แต่ป้ากิ๊กก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเนาะ อันนี้ก็ลองไปทำอย่างนี้ดูนะ สูตรนี้ มันไม่แคระไม่แกรนนะคะ เห็นไหมต้นมะเขือกินใบเอาลงไปแป๊บเดียวก็งามละ ทุกอย่างค่ะ สูตรนี้ป้ากิ๊กว่าโอเคแล้วนะ เลี้ยงต้นอ่อน เหมาะมากๆเลยค่ะ ขุยมะพร้าวตอนแช่น้ำอย่าลืมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ สารแทนนินออกไปดีๆ ไปช่วยย่อยออกไปค่ะ ช่วยล้างออกไป แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็บำรุงด้วย บำรุงต้นพืชได้ด้วย ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องเอาพิษมอสลงมาแล้วเปลืองนะคะ พิษมอสเอาไว้เพาะเมล็ดอย่างเดียวก็พอ ในเนี้ย ในนี้ก็เป็นพิษมอสนะคะ เพาะเมล็ดงอกง่าย
ไปทับหน้าเดียว
ใครไม่มีก็ซื้อติดไว้ค่ะ ถ้าเราขี้เหนียวไปเอาดินแข็งๆ ไปเอาดินที่ไม่ปรุงไม่ยอมซื้ออะไรสักอย่าง แต่อยากให้ผักงาม เป็นไปไม่ได้นะคะ ปลูกผักอินทรีย์ต้องลงทุนนิดนึง บางคนบอกว่าไม่ลงทุนอะไรนักหนาซื้อกินสบายใจกว่า นั่นแหละค่ะ การซื้อกินนะ โดนยาฆ่าแมลงเข้าไปในร่างกายทำให้ทุกคนในบ้านสุขภาพอ่อนแอ กลายเป็นโรคร้าย เป็นมะเร็งมะเร็งนะคะ ไม่ดี มีเงินก็จริง แต่ถ้ามีโรคก็ไม่มีประโยชน์ละ ตายไปก็เอาไปไม่ได้นะคะ ไม่ต้องขี้เหนียว ให้ผักกินดีๆ เราก็จะได้กินดีด้วย ป้ากิ๊กกับผักนี่ไม่เคยขี้เหนียวกับผักเลย ซื้อดินจนล้นบ้าน เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อเอาตากเอาค่ะ <laughs> ช่วงนี้ตาก ซื้อดินจนลูกบอกว่าแม่ ดินในสวนหน้าบ้านเนี่ยตักไปทิ้งที่อื่นเลย <laughs> เรื่องอะไรป้ากิ๊กจะตักไปทิ้งเนาะ ซื้อมาหมดตั้งเยอะละ ซื้อมาหลายร้อยกระสอบละ เขาบอกว่าจนล้นจนพูนแล้วเวลาฝนตก ตักออกไปทิ้งเลย <laughs> ตักตากค่ะ ตากแล้วใส่กระสอบไว้ ไม่เอาไปทิ้งหรอก ซื้อเป็นเงินเนาะ อ่า โอเค ทีนี้เราก็เอาน้ำรดสักหน่อย ไม่ต้องรดเยอะเราดินเปียกอยู่แล้วเปียกเพราะว่าขุยมะพร้าวเราแช่น้ำ
รถก็ได้เปียกอยู่แล้ว
ให้กระชับเป็นนิดนึง อ่า ทีนี้ก็ปลูก เนี่ยต้นเล็กๆ ที่จริงเมื่อเช้าเนี่ยป้ากิ๊กอยากจะมาจิ้มปลูก แต่ว่าไม่ว่างเนาะ ไม่ว่างจริงๆ มาดูตอนเย็นใบกลางออกมาแล้ว รากก็จะยาวเกินค่ะ เนี่ยเห็นไหม รากจากนี่ถึงนี่แล้วเนี่ย เนี่ย รากยาวเร็วมาก แต่เอาใส่ลงไปในถาดหลุมก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาจะขดเขาจะงออะไรไม่ต้องไปคิดมาก ใส่ลงไปได้ก็ใส่ไปอย่าให้รากขาดกันแล้วกัน ไม่ต้องซีเรียสค่ะ บางคนกังวลเกิน เนี่ยเจาะแล้วก็ดินเขานุ่มอยู่แล้วเราก็เอาไม้ดันลงไป แค่นี้การปลูกผัก
จับตรงกลางลากกดลงไปเลย
ก็จะจมลงไปเองค่ะ ไอ้ดินแน่นไม่แน่นเดี๋ยวเรารดน้ำเข้ากระชับก็พอละ โอ้ช่วงหัวค่ำนี่รู้สึกว่ายุงจะมาแล้ว ยุงขายาวมากเลยค่ะช่วงเนี้ย เนี่ยปลูกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ปลูกแถวเดียวพอ
ปลูกให้ดูเอาแถวเดียวเนาะ เดี๋ยวก็ดูผักอื่นอีกนิดนึง อันนี้ อันนี้เป็นชุนชาย เอาแถวเดียวก่อน แล้วก็เหลือไว้สัก ประมาณนี้ เพราะว่าป้ากิ๊กหยิบเมล็ดมาน่ะ ไม่เยอะ กลัวจะปลูกไม่ไหว เดี๋ยวนี้หยิบหยิบน้อยๆละ อ่ะ ต่อมาก็จะเอา นี่กวางตุ้งฮ่องเต้ออกมาสักหน่อย อันนี้ฮ่องเต้
ปลูกมาดูอย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง
ต้นเล็กๆเห็นไหม ไปดูซิว่าน่ารักไหม อืม แกล้งคุณลุงหน่อยให้นั่งนานๆหน่อยเนาะ
มันติดมาทีแล้ว
<laughs> แป๊บเดียวค่ะ อ่า ดูกวางตุ้งฮ่องเต้ต้นเล็กๆ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะใบกลางออกมาให้เราดูสวยๆ พอต้นมีใบจริงสักสองใบ เราก็ย้ายปลูกได้แล้วนะคะ ผักอายุสั้นไม่ต้องปล่อยไว้นาน แล้วทำไมไม่ไว้ในกระถาง ในกระถางเขาแน่นเกิน เดี๋ยวเขาไม่โตค่ะ เพราะว่าเนื้อดิน เราเอาใส่รวมกันไปในกระถางเดียวเนาะ เขาก็เบียดกันอยู่ เหมือนกับคนเราอยู่ในบ้านที่อยู่ในห้องที่คนแออัดอย่างนั้นแหละ เราก็เอาเข้าออกมาอย่างนี้ เนี่ยแค่นี้ก่อน คุณลุงว่าสิบนาทีแล้ว อย่างอื่นก็จะเอามาเรียงเรียงใส่แล้วก็เลี้ยงด้วยกันค่ะ เพราะว่าการที่จะเอาต้นเล็กใส่ในถาดเดียวกันเนี่ยก็คือต้องเพาะในวันเดียวกันนะคะ มันจะง่ายในการดูแลออกแดดก็ออกพร้อมกันเนาะ ป้ากิ๊กเพาะคืนเดียวกันเลยค่ะ ก็เอามาโรยโรยโรย ถ้าวันไหนจะจะเพาะเมล็ดหลายๆอย่างก็เอาคืนเดียวกันเลยนะคะ ห้าอย่างก็ห้า ห้ากระถางเล็กๆก็ได้ เอาเรียงเรียงแล้วก็จะได้ออกมาใส่ด้วยกันอย่างนี้ แล้วทีนี้เวลาเลี้ยงไม่ต้องไปให้ปุ๋ยแล้วนะคะ เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์อยู่ในนี้เลี้ยงเขาสบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลละ รดน้ำ อย่างเดียวนะ อะไรก็ยังไม่ต้องให้
ต้นไปหมกเลยนะ
พอสักประมาณ สองอาทิตย์มีใบจริงเราก็ย้ายปลูก ทีนี้ย้ายปลูกค่อยไปดูแลก็แล้วกัน เนาะ ไปดูแลในถุง ย้ายปลูกก็ไม่ใช่ว่าจะไปให้ปุ๋ยนะคะ ดินปลูกแล้วก็มีของเราเนาะ ก็มีปุ๋ยอยู่แล้ว จนกว่าพอย้ายปลูกไปได้สักลงถุงหรือลงกระถางสัก เป็นสิบวันอะค่อยให้ปุ๋ยไปทีละนิด เพราะผักอายุสั้นนี่สักเดือนครึ่งก็กินได้แล้ว เดี๋ยวจะเลี้ยงชุนฉายต้นใหญ่ๆดูนะคะ โอเคเนาะ อันนี้ อันนี้ถ้าปลูกไปแล้วก็อย่าลืมนะ ให้น้ำด้วย
ฝอยเล็กๆต้นเล็ก
ให้น้ำเขาด้วย แค่นี้แหละ ป้ากิ๊กนึกไม่ออกว่าตัวเอง ไปเพาะอันนี้ไว้ก็เลยลืมต้นยาไปหน่อย คะน้าฮ่องกง อันมาดูคะน้าใบค่ะ ป้ากิ๊กเลี้ยงไว้ในลังโฟมดูสิเนี่ย ทิ้งไว้ไม่ได้ดูแลอะไรเลยค่ะ ต้นเริ่มเลยถอนมาให้ดู อ้วนมาก อันนี้คะน้าใบนะคะ ที่เพาะไปเป็นคะน้าฮ่องกง ลองลองหลายๆคะน้า
คณะยอดเปล่า
เป็นคะน้าใบ คะน้าใบคะน้ายอดใกล้เคียงกัน คะน้ายอดก็จะยอดยาวยอดอ้วนคะน้าใบก็จะใบเยอะใบดกหน่อยแค่นั้นแหละ โอเคเนาะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ย้ายต้นกล้าไม่มั่นใจว่าจะย้ายตอนไหนนะคะ โอเคเนาะเบอร์โทรศัพท์คงไม่บอกอีกแล้วมั้งจำได้มั้งเอา
ดูไปดูหัวคลิปเอาย้อนไปเอา
เอาไปดูหัวคลิปเพราะว่าเปิดคลิปมาน้องก็คงดูแล้วล่ะทีนี้เอาไปไว้หัวคลิปละโอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ